วันนี้ตรงกับวันเข้าพรรษาก็เลยตั้งใจจะไปทำบุญซะหน่อย วัดที่เราจะไปก็เป็นวัดป่า ชื่อว่าวัดป่าอัมพวัน เราชอบมาที่นี่มากเพราะว่ามีความสงบร่มรื่น เวลามาวัดก็เหมือนได้มาสงบจิตใจจริงๆ ความแตกต่างของวัดนี้ต่างจากวัดทั่วไปก็คือไม่ว่าคนจะมากมายแค่ไหน ก็จะไม่มีเสียงดัง ทุกคนก็ต่างสำรวมกายวาจาใจ เพื่อให้จิตใจได้รับความสงบ บางทีสงบมากจนได้ยินเสียงกรนจากคนข้างๆ เรื่องจริงนะเนี่ย มาวัดมันต้องตื่นเช้าอะนะ แล้วดูบรรยากาศรอบๆวัดสิ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มเย็น ข้างๆก็ยังเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มาทำบุญที่นี่เหมือนจิตใจได้รับความสงบ ผ่อนคลาย เหมือนเราได้มารับบุญจริงๆ ทั้งธรรมชาติและก็ความสงบ ที่นี่ก็ไม่ได้มีศาสนสถาน โบสถ์วิหารอันวิจิตรแต่ประการใด มีแต่โบสถ์ที่หลังไม่ใหญ่นัก ซึ่งอยู่ด้านบนของเนินเขา สำหรับประกอบกิจของสงฆ์เท่านั้น การมาทำบุญที่วัดนี้ก็เหมือนได้มารับความสงบ สุขใจและก็ผ่อนคลาย เดินเล่นไปรอบๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ ชื่นชมต้นไม้น้อยใหญ่ เดินไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ วัดป่าอัมพวันแห่งนี้ อยู่ในบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เมื่อเลี้ยวเข้าซอยทางที่จะมาวัด บรรยากาศพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเขา มีรีสอร์ทสวยๆหลายแห่งเลยทีเดียว เดินเล่นเพลินจนคนอื่นๆเขากลับกันหมดแล้ว เหลือแต่เราและก็คนที่เขามาปฏิบัติธรรม ก็ได้เวลากลับเสียที วันนี้ลากันไปก่อน เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ